ตอนนี้ Liliam จากตัวละครที่ถูกจัดอันดับ tier ลดต่ำที่สุดอยู่แค่ tier B ทางเกมได้มีการอัปเดต ปรับสมดุลตัวละคร ปรับปรุงแก้ไข skill ให้มีความโหดมากยิ่งขึ้น ตอนนี้อยู่ tier ระดับ 2S เลยก็ว่าได้ คุ้มค่าทั้งการปั้นใช้งานไม่ว่าจะผ่านด่าน PVP skill โคตรแรง บอกเลยไม่ทำไม่เปิดพลาดนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria Restart Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ add ไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง เติมเกม Dragonica Origin ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไวเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop Liliam ถือว่าเป็นหนึ่งธาตุมืด เขาเป็นตัวเก่งมากๆใน arena แต่ก่อนหน้านี้ PVE เรียกได้ว่าเขาสู้ดิติงค่อนข้างลำบากมากในเรื่อง damage ทำให้คนบ่นกันว่าปั้นไม่คุ้มดิติงยังไงก็ปั้นคุ้มมากกว่าเพราะว่าใช้เยลลี่ม่วง ในเรื่อง damage ที่เอาไปตีบอสใกล้เคียงกันหรือพอๆกัน แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่า Liliam ยืนหนึ่งในเรื่อง damage เดียว เขาปรับใหม่ 2 skill กันเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนของรายละเอียดที่เขาปรับนะครับ skill ที่ 2 จากเดิมจะสร้างความเสียหายแค่ 180% ปรับเป็น 200% ตอนนี้ความแรงของ skill ที่ 2 เนี่ยแรงมากขึ้นกว่าเดิมมาก และทุกๆ 1% SP ที่เป้าหมายเสียไป damage สุดท้ายจะเพิ่มขึ้น จากเดิมก่อนหน้า 1% ตอนนี้เป็น 1.2% ยกตัวอย่างเช่น monster เสียเลือดไปประมาณ 10%จากเดิมจะเพิ่มความเสียหาย 10%ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเพิ่มให้ 12%เห็นไหมเยอะมากขึ้น ถ้าเป้าหมายเสีย SP ไปครึ่งหลอด 50%แน่นอนครับ ความแรงก็จะไปสูงถึง 60%แรงขึ้นมาก หรือถ้าเป้าหมายเสียเลือด 100%ความแรงเพิ่มขึ้น 120%กันเลยทีเดียว <laughs> ประมาณนั้น โหดไหมแต่เป็นผลเมื่อเราอัพเลเวลของ skill เต็มนะครับ ถัดมา skill ที่ 3 อันนี้จะเพิ่มความสามารถให้แบบสุดทางโคตรๆจากเดิมเขาจะสร้างความเสียหาย 500%ปรับเป็น 550%สำหรับ skill ที่ 3 นะครับเนี่ยเพิ่มความแรงไป 50%จากตรงนี้แล้วนะ ไม่พอนะครับ หากเป้าหมายมี SP มากกว่า 60%เขาจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 50%เยอะไหมอ่ะเนี่ยเป้าหมายเลือด SP สูงโดนความแรงเพิ่มขึ้นไปอีก 50%และยังนะครับ damage นี้จะเพิกเฉยป้องกัน เขาเขียนโล่นี่ไม่ใช่นะครับ ต้องมาดูที่เขาแปลจากตรงนี้ การโจมตีครั้งนี้ไม่สนเกราะป้องกัน และยัง Sealing ปิดผนึก SP สูงสุดของเป้าหมาย จากเดิมเนี่ย 50%ปรับเป็น 100%โดยเทียบกับ SP สูงสุดของเป้าหมาย ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ หากเป้าหมายเป็นประเภทบอสเขาจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 50% ก็คือได้ความแรงจาก skill เพิ่มขึ้นเลือดเป้าหมายเยอะโดนแรงขึ้นอีก และถ้าเป้าหมายเป็นบอสโดนแรงขึ้นอีก โจมตีแบบไม่สนเกราะไปอีกอะไรจะขนาดนั้น นี่คือ damage เดี่ยวตีทะลุหลอดแรงแบบโคตรๆผมไปเห็นมา ตีบอสกิลเป็นล้าน <laughs> แรงขนาดนั้นก็เลยทีเดียวเทียวนะครับ ฉะนั้นในส่วนของโมดูลเนี่ย เราเลือกใช้งานได้ว่าเราจะใส่ Keen Eye แล้วก็ไปคู่กับ Fury หรือเราจะไปใส่ Set Speed ต้องไปดูที่สัตว์เลี้ยงอีกทีหนึ่งว่าเรามีในรูปแบบไหนถ้ามีออฟประมาณเนี้ย Keen Eye ที่จะบวกค่า cri damage อันนี้จะแรงมากกว่ามากกว่าอะไร มากกว่าเพิ่มพลังโจมตี 45%แต่ผมหาเซตนั้นไม่ได้นะครับ หรือจะใส่แบบนี้ก็ได้ Swift Race บวกความเร็วเพิ่มขึ้นอีก 15%นะครับ เราจะได้จัด combo ได้ง่ายมากขึ้น แต่ถ้าเรายังทำ speed พวกตัวละคร debuff ไม่พอใช้เป็น Furiate เพื่อได้อัตรา critical แล้วก็ cri damage ไปก่อนได้เหมือนกัน แต่พยายาม re-op ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้ได้เป็นโจมตี cri rate หรือ cri damage ก็ได้ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็น damage ตรงๆธาตุจะดีมากกว่า สัตว์เลี้ยงมีแนะนำหลายตัวเลยนะครับ จะใช้เป็น White Fang ตัวละครที่ฟาร์มง่าย จะใช้เป็นค้างคาว ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน เนี่ยถ้าหาออฟประมาณนี้ได้เลย หรือเราจะไปใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เจ้าหนูเขาจะมีผลกับ PVP มากๆ จะเพิ่ม effect resist และจะไม่ถูกเลือกไม่ตกเป็นเป้านั่นเองนะครับ และยังได้รับ damage แบบกลุ่มลดลงอีก 50%ฉะนั้นเราสามารถเล่นตัวนี้ได้แบบโหดมากๆ ถ้าเอามาใส่ให้ Liliam ใน arena นะครับโคตรเดือด ตอนนี้ Liliam สามารถลงได้ทุก content ไลลาเงา นิโคนานะ ชาลอน ชาโดเฟม เลนโกกุสึหรือจะเป็นเทคโฮสเทเลเมนตัน ออโรล่า โดกิโดกิ แต่โดกิโดกิไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่เพราะว่าตีหมู่จะดีกว่า เน้นหลักๆต้องเป็นบอสตัวเดียวนะครับ และแรงกว่าดีติงมาโขเดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนสำหรับนิโคนานะจัดไปเลยแล้วกันนะครับ คอร์สแปะ debuff แล้วก็เนรุเปิด ultimate จากนั้น skill ของ Liliam ดูนะครับ ป้ามเข้าไปครับ180,000แค่นี้บอสก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แรงไหม จัดมา skill ที่2นะครับ ปาดไปอีก เนี่ยแหละครับ ฟาร์มได้ไวมากๆสำหรับนิโคนันนะ21 วิ จะทำให้ไวมากกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่แปะ full debuff นะครับ แล้วก็ใส่โมดูลเป็นแค่เซตโจมตีเท่านั้น ถ้าใช้เป็นเซต Keen Eye หรือ Momentum ความแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้แบบมากๆ เพราะยิ่ง debuff เยอะยิ่งแรง ด้วยความที่ว่าความแรงของเขาทะลุหลอดแบบนี้นะครับทำให้เวลาเราจะจัดทีมบิวยังไงก็จะได้เปรียบหลายๆคอนเทนต์ดีกว่าดีติงณปัจจุบันเยอะมาก สมแล้วนะครับที่เป็นตัวละครระดับ SSR ก่อนหน้านี้ไม่ใช่นะ <laughs> tier ตกไปเหลือ B อ่ะคิดดูนะครับอันนี้170,000นะครับ ตี Shadow Flame เป็นไงครับ แรงไหม และเดี๋ยวดู skill 2นะครับ skill 2ก็แรง ปาดอย่างนี้ขนาดเป็นตัวละคร0ดาวนะครับ หมายถึงศักยภาพไม่เยอะ แล้วก็เปิด ulti อีกรอบหนึ่ง ปาด ulti รอบแรกอ่ะส่วนใหญ่จะแรง ulti รอบ2อาจจะเบาลดลงเพราะว่าบอสถ้าเลือดเหลือ SP ต่ำกว่า 60% นะครับความแรงจะลดลงไปมากบอกเลยว่ายิ่งเล็งกุกุสึนะครับยิ่งสบาย เปิดมาถึง 130,000รอบ 240,000 มาดูในส่วนของออร่านะครับ ของเนื้อในเหมือนกับที่ทำคลิปไปก่อน รอบที่แล้ว อันนี้ปรับเปลี่ยนจากดิติง เป็น Liliam จะมีทีมที่จบไวมากกว่านี้ แต่นี้ให้ดูก่อนนะครับ 150,000ฮิวเสริมเพิ่มเติมเข้าไป ลองดู skill ที่2ดอกละ 45,000 นะครับแรงอยู่ ด้วยความที่ว่าเป็นทีมยื้ออาจจะลำบากนิดนึง แต่ win rate สูงขึ้นมากกว่าเดิมเยอะนะครับจากดิติงนี่ 70% ใช่ไหม อันนี้ 90% ได้ ถือว่าทำได้ดีเลย ปาด ulti ไปอีกทีนึงครับ 97,000 คือถ้าบอสเลือดเหลือน้อยลงต่ำกว่า 60% ความแรงที่เราจะได้เพิ่มก็ไม่ได้เพิ่มเป็นปกติแต่เดี๋ยวให้ดูในการตีบอสกิลนะครับ
プレゼントあげる。ちゃんと受け取ってね。
ปาดด้วย ulti 360,000 อันนี้คือยังไม่ติดเปราะบางนะผมยังไม่ได้ใส่ ปรับเปลี่ยนโมดูลของตัว debuff อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูความแรงรอบนี้ ฟึบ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  540,000ง่ายเลยไหม <laughs> แรงแบบง่ายๆ และ skill 2เนี่ยโคตรแรง อย่างว่าบอสกิล บอสแพ้ธาตุด้วยเป็นปกติที่เราจะสามารถตีได้แรง ulti ไปอีกสักทีหนึ่ง บึ้ม 670,000นะครับ เอาเรื่องเลย นี่ยังไม่สุดนะ เรายังสามารถทำ buff เสริมเพิ่มเติมได้มากกว่านี้ อย่างที่เกิดเห็นมีคนทำเป็นล้านหนึ่งแล้ว แรงจัด ก็ฉะนั้นพามาดูในส่วนของ Liliam นะครับ หลังจากที่ถูกปรับมีความเก่งเพิ่มขึ้นมหาศาล ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อๆไปเพิ่มเติมอีกมากมายนะครับ รอติดตามชมกันได้เลยสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม เจอกันใหม่ part หน้า ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ไปก่อนนะครับ
照りつける太陽からは逃れられないよ。